นามัสเต สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองนะคะ มาพบกับครูตาในวันนี้ในกิจกรรมนิทานโยคะ และในวันนี้นะคะครูตาก็จะมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆแล้วนะคะ นิทานของครูตามีชื่อว่า บ่อน้ำในป่าใหญ่ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเด็กๆคะเราต้องทำอะไรกันก่อนคะ ใช่แล้วค่ะเราต้องมายืดเหยียดร่างกายกันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเรามาฝึกลมหายใจกันก่อนนะคะ แล้วนั่งท่าอาสนะเหมือนเดิมนะคะเด็กๆกางแขนทั้งสองข้างออก สูดลมหายใจทางจมูกนะคะแล้วปล่อยออกทางปากนะคะดูครูตาลก่อนนะคะเด็กๆหายใจเข้า หายใจออก ทำแบบนี้นะคะสามครั้งนะคะเด็กๆเอาละค่ะนั่งในท่าอาสนะนะคะหลังยืดตรงนะคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วนะคะเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆกางแขนทั้งสองข้างออกหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก อีกรอบนะคะหายใจเข้า หายใจออก ทำตามคุณครูตาลทันไหมคะเด็กๆต่อไปเรามาฝึกลมหายใจท่าที่สองกันนะคะเด็กๆเอาละค่ะเด็กๆชูนิ้วมานะคะหนึ่งนิ้วสองข้างแบบนี้นะคะเด็กๆแล้วมาวางไว้ที่จมูกเรานะคะในลักษณะแบบนี้เลยนะคะมาวางไว้ที่จมูกแบบนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะหายใจเข้าทางจมูกออกทางปากเหมือนเดิมนะคะเด็กๆทำทั้งหมดสามรอบนะคะถ้าพร้อมแล้วทำเลยนะคะเด็กๆหายใจเข้า หายใจออกก็หมุนมือ จะทำเหมือนใบพัดเลยนะคะเด็กๆเอาละค่ะต่อไปหายใจเข้า หายใจออก รอบสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆหายใจเข้านะคะ หายใจออก เอาละค่ะ ยากไหมคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ เรามายืดเหยียดแขนกันก่อนเลยนะคะ มือซ้ายตั้งขึ้นมาค่ะ มือขวาจับที่ปลายนิ้ว มือซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วดันปลายนิ้วนะคะ เข้ามาหาลำตัวเราในลักษณะแบบนี้เลย เอาละค่ะ ทำพอให้เด็กๆไหวนะคะ ถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ ดันเข้ามาหาลำตัวให้มากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคมือออกจากกัน ต่อไปนะคะ ก็ยังตั้งเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็กดฝ่ามือลง อย่างนี้เลยลักษณะแบบนี้นะคะ ดันปลายนิ้วเข้ามาหาลำตัวเราเลยแบบนี้นะคะ อ่า นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามือออก ยากไหมคะเด็กๆ ต่อไปมือขวาบ้าง ตั้งขึ้นมาเลยค่ะ ใช้มือซ้ายนะคะ จับที่ปลายนิ้วขวาอย่างนี้เลย เหมือนเดิม ดันนะคะ เข้ามาหาลำตัวเราแบบนี้ อ่า เหมือนเดิมนะคะ พอที่ทำไหวนะคะ ไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ ค้างไว้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาค่ะมือออก ต่อไปนะคะเด็กๆ กดฝ่ามือลง ใช้มือซ้ายนะคะ จับที่ปลายนิ้วของตัวเองนะคะ แล้วก็ดันเข้ามา มาที่ลำตัวของตัวเองเหมือนเดิมเลยนะคะเด็กๆ ค้างไว้นะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคค่ะ มือออกจากกัน ต่อไปนะคะ เรายืดเหยียดแขนเลยไปแล้ว ต่อไปเราไปยืดขากันบ้างนะคะเด็กๆ เด็กๆขา นั่งในเหมือนนั่งในลักษณะเหมือนคุณตาเลยนะคะ เด็กๆ ต่อไปมือทั้งสองข้างนะคะ วางไว้ข้างๆลำตัวแบบนี้เลย ยืดตัวขึ้นมาหลังตรงนะคะ ต่อไปนะคะ ตามองที่ปลายเท้าของตัวเองนะคะเด็กๆ อ่า กดปลายเท้าลงอย่างนี้เลย กดลงอย่างนี้เลยนะคะ ให้มากที่สุดเลยนะคะเด็กๆ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปตั้งปลายเท้าขึ้น นะคะ ให้ไปให้นิ้วเท้านะคะชี้ไปด้านบนนะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลยนะคะ ขาชิดนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปนะคะ กดปลายเท้าลง กดให้มากที่สุดเลยนะคะ ค้างท่าไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปตั้งปลายเท้าขึ้นมาเหมือนเดิมเลยตามลงปลายเท้านะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอบสุดท้ายแล้วค่ะ กดปลายเท้าลง นะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สุดท้ายแล้วค่ะตั้งปลายเท้าขึ้นมา นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆตบมือตัวเองหน่อย เอาละค่ะเด็กๆเรามาเริ่มเข้านิทานกันนะคะนิทานของครูตาลมีชื่อว่าบ่อน้ำในป่าใหญ่ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆในวันหยุดสุดสัปดาห์ เช้านี้น้องวินวินขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ปั่นจักรยานไปบ้านคุณตาคุณยายเพื่อที่จะไปเก็บดอกบัวให้คุณแม่ได้ไหว้พระกันค่ะ เด็กๆคะเรามาทำท่า ปั่นจักรยานกันเลยนะคะเด็กๆเราเริ่มต้นเลยนะคะท่านอนเลยนะคะเด็กๆทำตามครูตาเลยนะคะ นอนลงไปเลยค่ะเด็กๆนอนหงายนะคะ เอาละค่ะเด็กๆเราจะนอนท่าหงายกันนะคะทำท่าปั่นจักรยานนะคะฝ่ามือทั้งสองข้างวางไว้ข้างๆลำตัวนะคะตั้งขาทั้งสองข้างขึ้นมานะคะในลักษณะแบบนี้เลยต่อไปยกขาขึ้นมาทั้งสองข้างยกขึ้นสูงเลยนะคะแล้วทำท่าปั่นจักรยานนะคะขาทั้งสองข้างขึ้นลงอย่างนี้เลยนะคะเอาละค่ะปั่นจักรยานเลยนะคะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาละค่ะวินวินนะคะปั่นจักรยานเพื่อจะไปที่บ้านคุณตาคุณยายในระหว่างทางนั้นนะคะน้องวินวินนะคะได้ขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำค่ะเอาเลยค่ะเด็กๆเรามาทำท่าสะพานกันเลยนะคะเราจะตั้งขาลงมาแบบนี้เลยนะคะต่อไปนะคะใช้มือทั้งสองข้างวางไว้ ข้างๆลำตัวนะคะเราจะยกสะโพกขึ้นมานะคะโดยที่มือทั้งสองข้างนะคะไม่ลอยลุกขึ้นมานะคะกดฝ่ามือไว้ที่เสื่อนะคะอ่ะนะคะเด็กๆทำท่าสะพานกันนะคะหนึ่งสองสามยกสะโพกขึ้นมาให้สุดเลย อย่างนี้นะคะมือทั้งสองข้างกดไปที่เสื่อนะคะค้างท่าไว้ นะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาละค่ะค่อยๆวางสะโพกลงนะคะ วินวินได้ข้ามสะพานไปแล้วนะคะเขาก็เลยรีบเร่งความเร็วนะคะเพื่อที่จะไปที่บ้านคุณตาคุณยายให้เร็วที่สุดนะคะเขาก็เริ่มรีบปั่นให้ไวขึ้นค่ะปั่นเร็วเด็กๆรีบปั่นปั่นจักรยานให้ไวนะคะเด็กเร็ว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  โอเค ตอนนี้นะคะวินวินได้ปั่นจักรยานมาถึงที่บ้านคุณตาคุณยายแล้วค่ะแล้วเขาก็จอดจักรยานนะคะ เอาขาลงเลยค่ะได้จอดจักรยานไว้ที่บ้านที่หน้าบ้านคุณตาคุณยายค่ะเมื่อไปถึงที่บ้านคุณตาคุณยายแล้ว วินวินกล่าวคำทักทายคุณตาคุณยายสวัสดีครับคุณตา สวัสดีครับคุณยาย แล้วขออนุญาตคุณตาคุณยายไปเก็บดอกบัว แต่คุณตาคุณยาย บอกว่า นั้น เดี๋ยวคุณตาคุณยายจะพาไปทั้งสามคนก็ได้เดินไปที่หลังบ้านนะคะเพื่อที่จะไปขึ้นเรือจะไปเก็บดอกบัวให้คุณแม่นั่นเองอ่ะละค่ะเด็กๆเรามาทำท่าเรือเลยนะคะเราจะทำท่าเรือกันเลยตั้งขาทั้งสองข้างขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะหลังตรงนะคะมือทั้งสองข้างวางไว้ข้างๆลำตัว นะคะต่อไป ยกขานะคะทีละข้างเลยนะคะแบบนี้เลยยกขาขึ้นมา ซ้ายและขวา นะคะต่อไปมือทั้งสองข้างนะคะยกขึ้นมา ทั้งสองข้างในลักษณะแบบนี้นะคะตามองตรงนะคะเอาละค่ะค้างท่าเอาไว้ค่ะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาละค่ะเอาเท้าลงนะคะวางมือวางไว้ข้างๆลำตัวเหมือนเดิมทั้งสามคนได้พายเรือไปเก็บดอกบัวนะคะดอกบัวในสระนี้นะคะในบ่อน้ำนี้นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะมีทั้งสีแดง สีชมพู และสีขาวนะคะเพื่อจะไปเก็บดอกบัวนั่นเองเด็กๆคะเรามาทำท่าดอกบัวกันค่ะทำในท่าอาสนะอย่างนี้เลยนะคะนั่งตัวตรงนะคะต่อไป นะคะ เรานิ้วนิ้วกลางนะคะกับนิ้วโป้งนะคะนำมาประกบกันไว้อย่างนี้เลยนะคะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะเด็กๆทำทั้งสองข้างนะคะหงายฝ่ามือขึ้นมา วางไว้ที่หัวเข่าของตัวเองนะคะหลังนะคะยืดตรงนะคะ แล้วค่อยๆหลับตา เราทำท่าดอกบัวกันค่ะหลับตา สูดลมหายใจเข้า ออกทางปากนะคะหายใจเข้าทางจมูก หายใจเข้าค่ะ นั่งนิ่งเลยนะคะอีกหนึ่งรอบค่ะ เด็กๆคะค่อยๆลืมตาขึ้นมานะคะ เอาละค่ะน้องวินวินได้เลือกเก็บดอกบัวสีขาวให้คุณแม่ได้ไหว้พระ น้องวินวินชวนคุณคุณตาคุณยายกลับไปที่บ้านในขณะที่คุณตาพายเรือ ได้ผ่านต้นไม้ขนาดใหญ่ วินวินเหลือบมองเห็นนกเกาะกิ่งอยู่บนต้นไม้เด็กๆขาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำท่าต้นไม้กันนะคะเด็กๆยืนบนเสื่อเหมือนครูตาลเลยนะคะกางเท้าออกมานะคะทั้งสองข้างออกมาอย่างนี้นะคะเด็กๆมือจับเอวนะคะทั้งสองข้างจับเอวต่อไปตั้งปลายเท้าขึ้นมานะคะทางด้านซ้ายนะคะเหมือนครูตาลเลยนะคะ ถ้าใครทรงตัวได้นะคะเด็กๆก็ใช้ส้นเท้านะคะมาวางไว้ข้างๆขาแบบนี้เลยนะคะขาด้านในเหมือนครูตาลเลยนะคะ ยืนในท่าตรงแบบนี้นะคะทรงตัวไว้ตามองตรงนะคะกางแขนออกมาทั้งสองข้าง นะคะยืดแขนขึ้น สมาธินะคะ เด็กๆค้างท่าไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเก่งมากเลยค่ะต่อไปนะคะเอาแขนลงนะคะเอามือจับเอวไว้นำขาลงมาอยู่ในท่าตรงนะคะต่อไปเราสลับข้างกันบ้างนะคะเด็กๆด้านขวานะคะตั้งปลายเท้าขึ้นมานะคะแล้วก็นำส้นเท้านะคะ ยกขึ้นมาแบบนี้เลยมาวางไว้ข้างๆขาด้านในแบบนี้นะคะเด็กๆต้องทรงตัวให้ได้นะคะ ตามองตรงต่อไป กางแขนสองข้างออกค่ะ นะคะยกแขนขึ้น เด็กๆค้างท่าไว้เหมือนเดิมเลยนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆต่อไปมือลงค่ะ จับเอวนำขาลงมานะคะ แล้วก็ยืนในท่าตรงค่ะ ต่อไปทำท่านกกันเลยค่ะแล้วก็จะยืนในท่าตรงเหมือนเดิมนะคะเด็กๆกางขาออกมานะคะทั้งสองข้างเล็กน้อยแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเด็กๆประสานมือกันไว้แบบนี้นะคะแต่เด็กๆต้องเอาไว้ด้านหลังอ่าไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะดูนะคะเด็กๆและและสลับแบบนี้นะคะวางไว้ที่บนสะโพกนะคะ อ่า แบบนี้เลยนะคะยืนตรงนะคะ เด็กๆค่อยๆก้มหน้าลงนะคะตามองพื้นเลยนะคะค่อยๆก้มหน้าลงนะคะ ทำตามครูตาเลยค่อยๆก้มหน้าลงไป ก้มให้มากที่สุดเลยนะคะแล้วก็ค้างท่าเอาไว้ต่อไปนะคะเด็กๆยกแขนขึ้นมา ยกขึ้นแขนเหยียดตรง แขนเหยียดตรงนี้นะคะค้างท่าเอาไว้ นับหนึ่งสองสามสี่ ห้า ต่อไปเด็กๆเอามือลงวางไว้ที่สะโพกแล้วค่อยๆยื่นหน้าขึ้นมาค่ะเงยหน้าขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แต่คุณตาไม่ได้แวะจอดดูได้แต่พายเรือผ่านไป คุณตาได้พายเรือไปเรื่อยๆจนไปถึงฝั่งและแล้วทั้งสามคนได้ขึ้นเรือ ถึงฝั่งอย่างปลอดภัยแต่น้องวินวินไม่ลืมที่จะหยิบดอกบัวสีขาวนำไปฝากคุณแม่เพื่อที่จะไปไหว้พระได้เวลากลับบ้านแล้วน้องวินวินกล่าวคำลากับคุณตาคุณยายคุณตาคุณยายครับขออนุญาตกลับบ้านนะครับสวัสดีครับคุณตา สวัสดีครับคุณยายวินวินขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ น้องวินวินก็ได้ปั่นจักรยานกลับบ้านจนไปถึงบ้านอย่างปลอดภัยและก็ได้นำดอกบัวสีขาวให้คุณแม่ได้ไหว้พระเอาละค่ะเด็กๆนิทานของครูตาลจบลงไปแล้วนะคะ สนุกไหมคะเด็กๆเอาละค่ะเด็กๆเพื่อเป็นการทบทวนนะคะให้เด็กๆทำท่าโยคะประกอบนิทานที่ครูตาลเล่าไปในวันนี้นะคะรบกวนผู้ปกครองถ่ายวิดีโอ ในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมส่งกลับมาให้คุณครูตาลดูด้วยนะคะหลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วเด็กๆต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะเพื่อสุขอนามัยที่ดีของเด็กๆกันเองและในวันนี้ครูตาลหมดเวลาแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ นามัสเต บ๊ายบาย